ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะ ซึ่งก็มาอยู่กับผมเช่นเดิม ซึ่งเราก็มาอยู่กับเกม Free Fire นะฮะ ซึ่งผมไปทำเกม Free Fire อยู่นะฮะ แต่ตอนนั้นผมเล่นโหมดแล้ว แต่อันนี้ผมเล่นโหมด ทั่วไปนะก็เพราะผมเพิ่งโหลดมาใหม่นะ ตอนนั้นเกม Free Fire ผมบั๊กกดอะไรไม่ได้เลย ผมก็เลยต้องลบนะฮะ นี่คือสภาพปุ่มที่ผมปรับ ใหญ่มาก เล่นคล่องมือผมดี โอ้ย ตอนนี้ผมใช้ power bank อยู่นะฮะ ของฟรี ของฟรีแล้วก็ดีด้วย ข้อความก็ดังด้วย คู่ของดี ต้องมีใครอยู่แถวนี้แน่นอน แหลก ยิงทีมีแหลก ปืนที่ผมเกลียดมากที่สุดก็คือปืนฟาร์มาส ซึ่งมันต้องกดย้ำๆๆๆมาเรื่อยๆ ไปเราออกไปกัน จะออกไปแต่ขอบฟ้า หัว เรียบ
Double kill.
แตกสอง เมื่อกี้มีใครใช้หมัดสังหารนะเมื่อกี้ โอ้ไงเพื่อน วันนี้อากาศดีว่าไหม โดดกระสุนไป อย่าคิดว่านายจะรอดไปนะเพื่อน นายอย่าคิดว่านายจะรอด ถึงเราจะเป็นคนละคนก็ตาม เฮ้ย นี่ก็ยิงนักหนาซะเกิน
Triple kill.
ตบ นี้ด้วย ไม่ชอบปืนนี้แล้ว จากแล้วใช่ไหม
Quadra kill.
อย่าด่าผมก็แล้วกันว่าผมยิงอัดตัว สังคมเกม Free Fire ก็จะเป็นอย่างนี้แหละด่าว่าอัดตัว เฮ้ย power bank ผมเป็นอะไรเนี่ย เข้าบ้าน ผมจะเล่นแค่ตาเดียวนะทุกคน ไป รอบนี้มีความดุเดือดกว่าเกมเก่า เกมเก่าคือ กระตุกมาก ในเกมเริ่มครับ แต่ผมว่ายังไง ในคลิปกระตุกแน่นอน
Dominating.
เดี๋ยว ทำไมหยุดวะ อยู่ดีกำลังจะไปเก็บศพอยู่ดีฮีโร่บายโผล่มาผมก็ได้นะ ผมได้วิชาลมปราณมาแล้ว ไม่เอาลูกซอง ผมได้วิชาลมปราณมาแล้วทุกคน ว้าว โอ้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 เชี่ยเชี่ย เชี่ยเชี่ยเรียบร้อย
Unstoppable.
อีกคนนึงก็จะโดนวิชาลมปราณไปเหมือนกัน ช่ว ช่วช่วช่ว หนีไปตามไม่ทันก็ยิงต่อ
Rampage.
เป็นไง หวังว่าจะไม่มีใครมาฆ่า ขอปรับเสียงไว้หนึ่ง เสียงดังซะเหลือเกิน ลดให้หมด โอเค ไม่ได้เลย เดี๋ยวรอไอ้ดับหน่อยก็แล้วกัน พูดปุ๊บเครื่องบินมาปั๊บเลย ยิง มาแล้ว เราไปหาใช้วิชาลมปราณจากคนอื่นต่อ วิชามองเห็น ไม่มีใครอยู่แถวนี้นะ เฮ้ย อยากให้เกม Free Fire มีกระเป๋าสีมากเลย ถ้ามีกระเป๋าสีนะ หลายคนน่าจะตามหาเยอะมาก เก็บกระสุนได้เป็น 200-300 แน่นอน นน สังหารเขารัวๆคน ชาลมปาน ว้าย สวงเสียงหัวแตกเรียบร้อย เป็นไงวิชาลมปราณอย่างเทพ เลเวล 1เหมือนกัน จะหาใช้วิชาลมปราณใส่คนอื่นต่อ แต่นี่แต่แต่ แต่แต่ มีใครอยู่ในบ้านไหม ไม่มี ที่ที่ดูเดือดที่สุดที่ผมเคยเจอมาน่าจะเป็นพีคนี่แหละ ดูเดือดสุดแล้ว ขอเกลือ ทัน มันซ่อนยังไงของมันวะ ไม่มีอะไรเบอ มาที่ฟันกระสุนชงเชียงชังชิงเชียงเชียงชิง ชิงชิงชิง ไม่เล่นแล้ว ผมไม่เล่นแล้ว มานี่ จะหนีไปไหน
Killing spree.
ถ้าใครเพิ่งเล่นแบบ เพิ่งโหลดมาใหม่หรือแบบเล่นนานแล้วแล้วอยากเล่นใหม่นะฮะ หาใช้วิธีเอาสูตรนี้ไปเล่นได้นะครับฟัน พอแบบฟันแล้วตามไม่ทันแล้วก็ค่อยใช้ปืน ยิงให้ตุยนะฮะ วงมาแล้ว คลิปกระตุกแน่เลยในเกมไม่กระตุกแต่คลิปกระตุกแน่ อะไร อันนี้ไม่น่าใช่บอทอันนี้คนแน่นอน ถ้าเป็นบอทเขาไม่นั่งเก็บของหรอก โอเคก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะ